สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าลืมแก่ค่ะ วันนี้ป้าแตจะมาทำพาทำอาหารต้านแก่วันนี้ตื่นสาย วันนี้วันเสาร์เนาะวันแรงงานด้วย น่าจะหยุดอยู่บ้านกันเยอะนะคะ ก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย เดี๋ยวเราจะพามาทำอาหารต้านแก่นะคะ
วันนี้วันเสาร์เนาะวันแรงงานด้วยน่าจะหยุดอยู่บ้านกันเยอะนะคะ
ซึ่ง ป้าปั่นผักไว้แล้วนะคะปั่นผักไว้แล้ว ไม่ได้ไลฟ์วันนี้นะคะ เพราะว่ารีบ
ก็ยังไม่ได้ทานอะไรเลย เดี๋ยวเราจะพามาทำอาหารต้านแก่นะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะวันแรงงานป้าปั่นผักไว้แล้วนะคะ ปั่นผักไว้แล้ว ไม่ได้ไลฟ์วันนี้นะคะ
เพเสียงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแชร์ก่อน ตื่นกันหรือยังคะ ป้ายังอยู่ในชุดนอนอยู่เลยค่ะ วันเสาร์สีม่วงนะคะ วันนี้วันเสาร์สีม่วง โอเค เดี๋ยวป้าจะพามาทำนะคะ อันนี้เป็นถั่ว เป็นธัญพืชนะคะ ที่ป้าต้มมาไว้ เดี๋ยวป้าจะมาทำพามาทำอาหารนะ อาหาร อาหารล้างพิษของป้าเนาะ วันนี้ก็พยายามจะไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ มา ธัญพืชป้าต้มไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใช้เครื่องปั่นตัวนี้ วันนี้ใช้เครื่องปั่นตัวนี้ เครื่องปั่นรุ่นนี้มันเป็นเครื่องปั่นที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำเมนูร้อนได้นะคะ เพราะมันได้ วันนี้จะตื่นสายนิดหนึ่งนะ ก็เลยจะช้าๆนิดหนึ่ง อันนี้ปั่นผักไว้แล้ว แต่ปั่นผักกับป้ากินทุกวัน แต่ว่าอันนี้เป็นแทนมื้อเป็นอาหารนะคะ อาหาร ก็ในนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ป้าต้มเอาไว้เนาะ ป้าต้มเอาไว้ แช่ค้างคืนแช่ค้างคืนแล้วต้มแค่ยี่สิบนาที เควันนี้จะพามาทำอาหารที่ไฮโปรตีนนะคะแต่ว่าไม่มีกรดนะคะไม่ทำให้ร่างกายเป็นกรดเลยนะคะ ไฮโปรตีนแต่ว่าไม่ทำให้ร่างกายเป็นกรดนะคะผักปั่นหนึ่งแก้วนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าในแก้วนี้มีอะไรไอในนี้ในถ้วยนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไฮโปรตีนแต่ไม่เป็นกรดทำยังไงนะคะอย่างแรกต้มน้ำก่อน ต้มน้ำก่อน นะคะ ต้มน้ำก่อน เราจะกินประมาณ ถ้วยนี้ จะกินถ้วยไหนสูตรของป้าง่ายมากจะกินถ้วยไหนก็ใช้ถ้วยนั้นในการตวง อ่า ป้าจะกินประมาณถ้วยนี้นะคะ อันนี้คืออาหารมื้อเช้านะคะวันนี้พอดีทำ ไอ เอฟ ก็เลยจะกินสายหน่อยเนาะยังไม่กินอะไรเลยเดี๋ยวจะเริ่มกินมื้อแรกของวันนะคะอย่างแรกต้มน้ำก่อน ต้มน้ำให้เดือดนะคะซึ่งอันนี้เป็นคีนัวแช่แข็งนะคะเราก็จะใส่ในน้ำไปเลย โอ้ มัน ต้มน้ำให้เดือดก่อน ง่ายๆเลยนะกด steam เครื่องตัวนี้อุ้ย เอาใหม่กดผิดกดผิดมันต้องเป็น steam นี่ต้มน้ำร้อนนะคะ ในถ้วยนี้มีอะไรบ้าง นะคะ มีคีนัวด้วย คลีนัว นี่ค่ะคีนัว นะคะในถ้วยนี้นะคะมีอะไรกันบ้างจะไฮโปรตีนมากนะคะ มี ตระกูลข้าวมีมีถั่วห้าสีอ่ะ นี่ นะคะใส่ superfood เยอะมาก มีข้าวฟ่างหุงสุกนะคะมีข้าวข้าวสาลีมีข้าวอ่าตัวนี้เป็นข้าวบาเล่นะคะมีครีนูเอ่อเขาเรียกอะไรลูกเดือยข้าวเหนียวแล้วก็ถั่วห้าสีถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วขาวแล้วก็มีคีนัวนะคะอันนี้ต้มยี่สิบนาทีนะคะส่วนพวกนี้ว่า เอาไปหุงในหม้อหุงข้าวอะค่ะมันก็จะได้เป็นแบบนี้ที่เราฟรีซแข็งไว้นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำอาหาร ยอดคุณกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะ high protein high protein high fiber แต่ low low carb นะ low carb แล้วก็ ไม่กระตุ้น การให้ร่างกายเป็นกรดนะคะทุกอย่างจะมาจากพืชหมดเลยเดี๋ยวป้าจะพามาทำอันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่มีก็ใส่ไม่มีไม่ต้องใส่นะคะเราก็ใส่อันนี้ นะคะ อันนี้คืออะไร ได้ละน้ำเดือดละ อ่ะเดี๋ยวเราเอาน้ำออกมาก่อนนะคะชงอัลฟา อันนี้คืออัลฟานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะกินแล้วก็เดี๋ยวใส่พวก superfood ต่างๆอร่อยแน่บอกเลย อร่อยแน่ๆแล้วก็ความหวานจากอันนี้นะคะ ความหวานจากหล่ออังกล้วยนะคะป้าจะใช้ความหวานจากหล่ออังกล้วยนะคะ แล้วก็ ใส่ mixed berry ด้วย นะคะ คืออันนี้มือควบก็เลยจะดูกินเยอะนะคะมือควบ ทำไม่ยาก อันนี้จะเอาไปปั่นแล้วเป็นน้ำก็ได้นะคะแต่ป้าอยากกินแบบเคี้ยวๆเอาน้ำใส่นี้ก่อน วิธีทำ น้ำใส่นะคะ เอาน้ำร้อนใส่ นี่ข้าวฟ่างค่ะเราจะไปต้มให้ข้าวฟ่างมันสุกนะคะ ให้ข้าวฟ่างมันมันมันสุกอยู่แล้วเราต้มให้มันหายร้อนนะคะเอ้ยหายเย็นหายร้อนมาหายเย็นก่อนนะคะ อืม เครื่องตัวนี้ดีมันต้มได้มัน steam ได้นี่ สามพันสองร้อยเก้าสิบนะคะ ยี่ห้อ NutriX ใช้ดีแล้วป้าก็จะใส่ หล่ออังกล้วยนะคะความหวานจากหล่ออังกล้วย มันจะต้องหวานนิดๆเนาะแต่ความหวานนี้ไม่กระตุ้นอินซูลินนะคะ นี่ หล่ออังกล้วยนะคะป้าใส่หนึ่งช้อนชาก่อนไม่หวานแล้วเดี๋ยวค่อยเติมนะคะนี่ มันจะหวานหวานหอมหอม ชอบมากหล่ออังกล้วยลูกคนจีนต้องรู้จักหล่ออังกล้วย นะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ สองช้อน วันนี้ผักปั่นก็ใส่ superfood จัดเต็มตามปกตินะคะ จัดเต็มตามปกติแต่อันนี้พิเศษ จะเที่ยงแล้วอะยังไม่อาบน้ำยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ก่อน อ่าใส่สองช้อน อืม โอเค จริงๆเทออกจากถุงได้เลยนะคะนี่เราปิดไว้ก่อน เราค่อยมาเท อ่ะ เทน้ำเดือดละ มันสุกแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็ จะปั่นนะคะจะปั่นอันนี้ให้เป็นเหมือนน้ำซุป นี่มันจะมีความหวานนิดๆอยู่ในนี้ใครอยากใส่โกจิเบอร์รี่ก็ใส่โกจิเบอร์รี่ไปด้วยได้นะคะ อืม โอเค อ่าอัลฟาใส่โกจิเบอร์รี่นะคะเราจะทำเหมือนน้ำนมอะค่ะนี่จะเป็นน้ำนมธัญพืชแต่น้ำนมเราจะมีสีด้วย มันต้องอร่อยมากแน่ๆทุกคน สีแดงค่ะอันนี้เป็น mix berry นะคะ เรา mix ได้หลายเมนูนะคะถ้าเบื่อผักปั่นก็กินแบบนี้ก็ได้ค่ะเป็นธัญพืชค่ะ นี่ อันนี้วันนี้ไม่ใส่ ใส่ flaxseed นี้เขาปั่นมาแล้วโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เป็นเหมือนน้ำนม อ่ะเรามาทำเลยอันนี้ ธัญพืชของเรา ร้อนละ คือถ้าเกิดว่าใครไม่ไม่อยากกินคีนัวไม่อะไรก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะแต่นี้คือป้าอยากกินคีนัวด้วยอยากกินข้าวฟ่างข้าวบาเล่ด้วยเลยแบบดูใส่เยอะนะคะแต่นี้จะแบ่งเป็นสองมื้อนะคะ สำหรับมื้อเย็นด้วยเนาะ อืม นี่เราก็ อุ้ยทำไมหกตายแล้วทำหก มันจะอุ่นๆร้อนๆนี่แค่เขย่าเขย่าก็พอ อืม เดี๋ยวเราชิมรสก่อนนะคะเดี๋ยวไว้กินตอนเย็นด้วยอีกมื้อหนึ่งนะคะ ชิมก่อนหวานยัง อืมหวานแล้วหวานปลาแรมปลาแรมกำลังดีจากหล่ออังกล้วยนะคะอ่ะเรียบร้อยมามาเอาธัญพืชเลยค่ะ ธัญพืชใส่ นี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นกินอีก แล้วก็โรยน้ำอันนี้ลงไปเลยค่ะน้ำอัลฟาเนี่ยค่ะ นี่ทำไว้เผื่อตอนเย็นด้วยนะคะ นี่ ใส่ลงไปค่ะ เหมือนน้ำนมถั่ว แบบนี้ นะคะแล้วก็โรยเม็ด flaxseed เนี่ยเม็ด flaxseed อันนี้เขาปั่นมาแล้ว อาหารต้านแก่ กินยังไงก็ไม่แก่ค่ะกินแบบนี้กินยังไงก็ไม่ป่วย อันนี้เราใช้ flaxseed ที่เขาปั่นมาแล้ว อันนี้ไม่ต้องกลัวหืนนะคะเพราะว่าเขาดูดน้ำมันออกให้แล้ว ของ Organic Seed ถุงนี้เท่าไหร่อ่ะสองร้อยห้าสิบบาท นี่ flaxseed มีโอเมก้าสาม ใส่ไปค่ะ โรยมะพร้าวหน่อยค่ะ นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ บัควีท นะคะ แล้วก็ป้าใส่อันนี้หน่อย เมอร์ลี่ค่ะ เป็นพวกงา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อร่อยมาก ใครไม่ชอบหวานไม่ต้องใส่หล่ออังกล้วยนะคะ ใส่หล่ออังกล้วยนิดนึงมันจะหวานหวานแบบ หวานหวานอร่อยดี หรือจะใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่าใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียว น้ำตาลดอกมะพร้าวมันจะหอม แต่ป้าชอบกินหล่ออังกล้วย อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อืมอร่อยอ่ะ มีผักด้วย มีธัญพืชด้วย ได้เคี้ยวด้วย อร่อยกรึบๆ เนี่ยค่ะ เหมือนขนม อืม ป้าใส่หล่อหล่ออังกล้วยนะอันนี้ เป็นความหวานที่ ไม่กระตุ้นอินซูลิน ลดอาการอ่อนเพลียช่วยให้สดชื่น ดีอ่ะ อร่อยมาก แล้วอันนี้ใส่อันนี้ลงไปด้วย mixed berry ใส่เกสรผึ้ง ใส่ มะพร้าวคั่วหอมมาก เอ้ยมะพร้าวอบ ไขมันดี อืม ฟิน จะกินเป็นเมนูร้อนเมนูเย็นได้เลยนะ เนี่ย อร่อยมาก ถั่วป้าเอาแช่ค้างคืน แล้วก็ไปต้ม ยี่สิบนาที นิ่มมาก อืม อร่อยจริงๆ มีเกากี้ด้วย หอมงา อร่อยมาก อิ่มนานเลยนะพรุ่งนี้ อืม ถั่วห้าสี ข้าวฟ่าง ข้าวบาเล่ ลูกเดือย ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วขาว ชงกับอัลฟา มีอะไรใส่แค่นั้นนะคะ ความหวานป้าเอาจากโกเอ่อ ความหวาน นะคะ ในน้ำเนี่ย ในน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็โรยโกจิเบอร์รี่ด้วย เนี่ย ท็อปปิ้ง ใส่ flaxseed ไขมันดี หืม สุดยอดอาหาร อร่อยจริง Buckwheat ของ Organic Seed น่ะเขาคั่วมาแล้วนะ อร่อยกว่า buckwheat ของเลมอนฟาร์ม ใส่งาขาวด้วย กินพวกงาหอมดี อร่อยจริงเคี้ยวมันๆเพลินๆมีอะไรก็ใส่แต่วันนี้ป้าใส่นี่ buckwheat อบ มะพร้าว โกจิเบอร์รี่ แล้วก็ mixed berry flaxseed แล้วก็ธัญพืช ใครชอบกินเย็นนะ ใส่น้ำแข็งหน่อยเหมือนขนมหวานเลย อืม สงสัยจะเหลือไม่ถึงตอนเย็น อร่อยมาก ถั่วนี้ต้มไว้กินได้สองวัน ต้มเมื่อวาน ดีมาก เราค่อยกินผักปั่น มิกได้หลายเมนูมาก สูตรนี้น่ากินมาก อร่อย ธัญพืช บัคควีตเนี่ยอร่อยมากเลย มันหอม สูตรนี้ ผู้ป่วยเบาหวานกินได้นะคะ ขนมสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หืม บัคควีตกับมะพร้าวอร่อยมาก เคี้ยวมันๆเพลินๆ ทำไมวันนี้ถึงกินอย่างนี้รู้ไหม เมื่อวานกินทุเรียน ในน้ำนี้นะคะ อุ้ย อันนี้คือน้ำ น้ำนมหรือน้ำซุปมันเนาะ ก็แล้วแต่จะเรียก ป้าใส่อัลฟาลงไปสองช้อน ใส่ ผง mixed berry ลงไป ใส่ น้ำตาลหล่ออังกล้วย หอมมาก แล้วก็ใส่ โกจิเบอร์รี่ เกากี แล้วก็ใส่อันนี้ ถั่วห้าสี ลูกเดือย ถั่วห้าสีไม่มีถั่วเหลืองนะ ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วขาว ถั่วลูกไก่ แล้วก็มีข้าวฟ่าง ข้าวบาเล่ มีคีนัว มี ข้าวสาลี เออ มี ข้าวอะไรนะ ข้าวฟ่าง มีคีนัว แล้วท็อปปิ้งด้วย บัคควีต มะพร้าว เมอร์ลี่งา แล้วก็ flaxseed โคตรดี อือหือ อร่อยอ่ะ อืม ใครที่อยากกินขนม จะกินร้อนก็ได้กินเย็นก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้แช่ตู้เย็นไว้กินเย็นดีกว่า กินเย็นน่าจะอร่อยอีกแบบนึง มันๆหอมๆหนึบๆจะเหลือไม่ถึงมื้อบ่ายนั้นเนี่ย มันอร่อย บางทีเรากินปั่นบ่อยๆแล้วเคี้ยวแบบนี้บ้างก็ดี อืม อืม อร่อยจริงๆ โปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง ย่อยง่าย ถ้าใครจะใส่ไฟเบอร์ป้าลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ป้าใส่ไปในนี้แล้วเลยไม่ใส่ ไม่ทำให้ร่างกายเป็นกรด ยังอยู่ชุดนอนนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ อืม ลองทำดูนะคะ กินเย็นก็อร่อย วันนี้อยากกินร้อน ดีมาก บ้านใครมี คนเฒ่าคนแก่ ป้าว่าเขาน่าจะชอบสูตรนี้ ดีมาก มีธัญพืชอะไรแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น เราขอกินก่อน คุณจะบอกว่ามันอร่อยแบบ มันมีความมันของข้าว มีความหวานหอมของอร่อยอังกล้วย มีเกากี้ มันรวมกันแล้วมันอร่อยอ่ะ อืม เรามีของแค่ไหนเราก็ใส่แค่นั้นนะคะ นี่น้ำปั่น จบแล้ววันนี้ป้าได้ครบเจ็ดหมู่แล้ว ง่ายมาก แต่อันนี้ป้าต้มทีหนึ่งไม่เยอะหรอกค่ะ ป้าจะต้มทีหนึ่งประมาณแบบอย่างละช้อนโต๊ะอะค่ะ แต่แช่ไว้ค้างคืนมันจะต้มง่าย ถ้าไม่แช่ค้างคืนจะต้มยากค่ะ มันจะเปื่อยยากจะเปลืองแก๊สนี่ต้มประมาณยี่สิบนาที อร่อย กินเปล่าๆยังอร่อยเลยค่ะ หนึบๆมันดี ลูกเดือยข้าวเหนียวจะต้มง่ายกว่าลูกเดือยปกตินะคะ กินหมดเหลือไม่ถึงตอนเย็นแน่ อร่อย ไปแล้วทุกคน ลองทำดูนะคะ ก็ ถ้าใครจะใส่เป็นนมอัลมอนด์ก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบ แต่ป้า ไม่ค่อยกินอัลมอนด์เยอะ อัลมอนด์มัน โอเมก้าหกเยอะ กินแล้วเซลล์อักเสบ ป้าก็เลยใช้อัลฟาเป็นน้ำนมแทน คือดีอ่ะ หมดแน่เลย สงสัยต้องต้มใหม่ พวก superfood พวกนี้ไม่จำเป็นต้องเอาไปปั่นอย่างเดียว เอามาทำเมนูพวกนี้กินก็ได้ค่ะเนี่ย เนี่ยโปรตีนสูงมาก อ่ะ เดี๋ยวบอกเทคนิคให้นะคะ คือถั่ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ คุณป้อมใช่ไหมคะ ถั่วธัญพืชล้างน้ำให้สะอาด เปิดแล้วใช้ให้หมดนะคะ ภายในสามเดือน ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำค้างคืนไว้ หรืออย่างน้อยแปดชั่วโมงนะคะ ถั่วมันจะนิ่ม แล้วก็หลังจากนั้นเอาไปต้ม ป้าเอาทุกอย่างไปแช่หมดนะคะ จะเอาไปต้ม หรือจะหุงในหม้อหุงข้าวก็ได้เหมือนกัน หุงในหม้อหุงข้าวก็คือใช้น้ำ เอ่อ ธัญพืชหนึ่งต่อน้ำสอง ธัญพืชหนึ่งต่อน้ำสองนะคะ สมมุติธัญพืชเต็มถ้วยนี้ก็ต้องน้ำเต็มถ้วยนี้ แล้วก็หุงในหม้อหุงข้าว หรือจะต้มตั้งเวลา ยี่สิบ นาทีก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็เอามาทำกินอย่างเงี้ย ป้าก็เอาอัลฟาค่ะ ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ แล้วก็เป็นน้ำ แล้วก็มาใส่โรยธัญพืช โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ลองทำดูนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ